เย็นวันนี้นะครับกั้งพามาทานอาหารพื้นเมืองนะครับของ จังหวัดมิยาซากินะครับ ก็วันนี้เนื่องจากว่ากั้งอยากจะเน้นเป็นเมนูปลา หรือว่าพวกปลาดิบมากขึ้นนะครับ มันก็เลยมาลงเอยด้วยร้านนี้นะครับ ก็จะเป็นร้านที่เขาทำอาหารปิ้งย่างนะครับ อันนั้นด้านนั้นนะครับก็คือเตาที่เขาใช้ย่างนะครับ ย่างเนื้อย่างไก่ย่างปลาย่างหมูทุกอย่างอยู่ในนั้นนะครับ แล้วก็เมนูหนึ่งที่กั้งสั่งไปก็จะเป็นเมนูปลา KATSUO ย่างด้วยนะครับ ก็คือจะย่างให้ข้างนอกเกรียมข้างในยังดิบอยู่ เดี๋ยวเราไปดูเมนูกันนะครับ เดี๋ยวเรากั้งสั่งมาแล้วเดี๋ยวค่อยดูเมนูอีกทีนึงนะครับ แล้วก็อันนี้ครับอีกเมนูหนึ่งที่กั้งสั่งมานะครับ นั่นก็คือปลาดิบนะครับ อันแรกนะครับนี่ก็คือปลาแซลมอนที่เรารู้จักกันดีนั่นเองครับ นี่นะครับ ถัดมานะครับ อันนี้คือกุ้งนะครับ หรือคนญี่ปุ่นเรียกว่าเอบิ ถัดมานะครับ เนี่ยครับเขาก็จะปิ้งย่างกันแบบนี้นะครับ แบบไฟแรงๆเลยนะครับ เพื่อที่ว่าจะให้ข้างนอกสุกแล้วข้างในยังดิบอยู่นั่นเองครับ นี่คือเทคนิคในการทำอาหารนะครับ แล้วก็ถัดมานี่คือเป็นมากุโระนะครับ มากุโระก็คือปลาทูน่านั่นเอง ถัดมานะครับก็คือทาโกะ ทาโกะก็คือ ปลาหมึกนะครับ ถัดจาก ปลาหมึกมานะครับ เราก็จะเห็นว่าอันนี้ก็จะเป็นเมนูปลาที่เขาเอามาปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะครับ ปลาเนี่ยคือปลา KATSUO นะครับ ถัดมาก็จะเป็นนี่ครับเมนูปลาซาบะนะครับ
TATAKI ハーフ一丁、レバーハーフ一丁お願いします。